ก็สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆกัลยาณมิตรนะคะที่รักทุกท่าน วันนี้เราเรื่องทำอะไรนะคะ พอดีสั่งของมาเนาะ ช่วงนี้เขาคุยกันเรื่อง PM 2.5 มากเลย อย่างเมื่อเช้าตอนที่ไปทำงานเนาะ เขาพูดถึงว่า มันกี่เปอร์เซ็นต์นะ 100% 60% อะไรอย่างเงี้ย ก็คือที่เรามองเห็นหมอกตอนเช้าๆค่ะ เราคิดว่าเป็นหมอกนะคะ นั่นก็คือนะคะ PM 2.5 ฝุ่นใช่ไหมคะ ฝุ่นที่มัน รอเข้าจมูกเราอย่างเดียวเลยเนาะ ก็อากาศเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เราหายใจเข้าไป ประมาณ เกือบ 20,000 ลิตรต่อวันนะคะ ก็นั่นแหละ ก็คิดเป็นลูกโป่ง ใช่ไหมคะ ประมาณขนาดลิตรเนี่ยประมาณ 20,000 ประมาณนี้ค่ะ ทีเนี้ย เขาก็มีการศึกษานะคะจากคนที่มีบ้านที่มีคุณภาพชีวิตดีเลยนะคะ ว่าอากาศเนี่ย ภายนอกบ้านกับภายในบ้านเนี่ยนอกบ้านเนี่ยมันจะกระจายตัวได้ดีกว่า เพราะฉะนั้น ถ้าอยู่ในบ้านแล้วเนี่ย ถ้ามีกลิ่นควันหรือมีฝุ่นมีอะไรมันก็จะอยู่ในเนี้ย ห้องนอนลองคิดดูนะคะ มันเหมือนกล่องใช่ไหมคะ กล่องสี่เหลี่ยม เรามีพ่อแม่ลูกนะคะ ทีเนี้ย เราหายใจเข้าจมูกคนเนี้ย ลมหายใจก็ออกมาถ่ายเทกันอยู่ในนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นหวัดไงคะ หรือว่า โรคที่มันติดได้ทาง เดินหายใจอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็จะติดต่อกันได้ง่ายเนาะ แล้วทีเนี้ย แอร์เนี่ยให้ความเย็นเนาะ แล้วก็มีเครื่องกรองหยาบอยู่ในตัวเนาะ อย่าง air condition นะคะ ก็คือทำให้เราสบายตัว เราไม่ได้อยู่ในอากาศที่ร้อนหรือเย็นเกินไป ต้องอากาศที่พอดีใช่ไหมคะ ทีเนี้ย แล้วตอนนอนเนี่ยมันมีความสำคัญ ก็คือว่าถ้าเราได้อากาศที่ดีนะคะ คือ ช่วงที่เราหลับจะเป็นช่วงที่ร่างกายสร้างเสริมภูมิคุ้มกันซ่อมแซมทุกอย่างนะคะ แล้วทีนี้สิ่งที่เขาใช้เนี่ยก็คืออากาศนะคะ เหมือนเราขาดอากาศเพียง4นาที5นาทีอะไรแบบเนี้ย เราก็จะแบบว่า ถ้าเป็นสมองก็สมองวายใช่ไหมคะ ลองกั้นหายใจดูเนาะ เพราะฉะนั้น นี่แหละ เพราะฉะนั้นอากาศก็เลยสำคัญ คุณภาพอากาศจึงสำคัญนะคะ สำคัญต่อ การ อัปเกรดสมองการทำงานของสมองด้วยนะคะ ก็คือแบบว่า เหมือนเราปฏิบัติสมาธินะคะ ครูบาอาจารย์ก็สอนว่าเราคืนไปทำในที่ที่มันลองจุดธูปอย่างเงี้ย อากาศไม่ปลอดโปร่งนะจิตมันก็จะเป็นสมาธิ ได้ยากเพราะว่าร่างกายถ้าได้รับ ก๊าซที่ ไม่โอเคนะคะ มันก็จะอึดอัดนะคะ ส่งผลเสียทั้งด้านสุขภาพนะคะ และก็ด้านจิตใจด้วยเนาะทำให้ร่างกายเกิดความเครียด อันนี้ที่อเรื่องเปิดอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น ก็จะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ พอดีว่าที่บ้านเนี่ยก็คือ มีตัวนี้อยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวให้ดูนะคะ มันกลับไม่ได้เนาะ คือรุ่น อันนี้คือรุ่นแรกที่ซื้อ แต่พอดีไส้นี่คือซื้อไว้ ตอนที่เขาบอกว่าเขาจะไม่ผลิตแล้วนะคะ ก็ซื้อไว้ก็เลยยังใช้ได้อยู่ จริงๆเอาตั้งไว้เลยแล้วเขียนว่าปี 67 เนี่ยคือไม่ได้ใช้เนี่ยย้อนไปตั้งแต่ปี 62 เนี่ยคือ ไม่ได้เปิดเลยนะ เดี๋ยวมันจะหมดธันวา 67 นะคะ ก็ ไม่เป็นไรเราก็เอามาไว้ในห้องนี้เพราะว่าเรามีสุนัขตัวหนึ่ง ส่วนสำหรับนู่นไกลๆไหม อเรื่องก็ให้เห็นเนาะ ก็คือโน่นที่อยู่ นั้นห้องนอนอเรื่องก็มีรุ่นสกายนะ ก็คือรุ่นล่าสุด Atmosphere Sky เนาะ เชื่อมต่อกับมือถือได้เวลาเปิดอะไรแบบเนี้ย นะคะ อันนี้ก็คือว่าตอนที่ลูกยังเล็กนะคะ เรานอนห้องเดียวกันได้ เราก็ใช้เครื่องเดียวใช่ไหมคะ พอลูกโตขึ้นนะคะ ห้องนอนแยกออกไปแบบนี้มันก็เป็นความจำเป็นนะที่มันต้องมีหนึ่งห้องนอนนะคะ4 คูณ 4 เมตรนะ ก็มีหนึ่งเครื่องเนาะ ทีนี้ ลูกก็ไปเรียนใช่ไหมคะบ้านอเอื้องนี่มีอยู่ มีห้องนอนอเอื้องมีข้างบนอีก2ลูกเนาะห้องหมานี่ก็เครื่องนี้ใช้เครื่องเก่า พอดี คุณพ่อก็เครื่องหนึ่งที่ทำงานเนาะเพราะว่าที่พักที่ทำงาน ลูกก็เอาไปที่มหาลัยนะคะก็เป็นสกาย เนาะ แปลว่าเราตอนนี้เรามีสกายอยู่1 2เครื่อง มีรุ่น2นะอยู่2เครื่องมีรุ่นแรกอยู่ เครื่องเดียวคือรุ่นวงกลมสีแดงเนาะทีเนี้ย พอลูกไปเรียนนะคะห้องข้างบนเนี่ยมันจะไม่มี เราก็กังวลอยู่ว่า ถ้าลูกนอนเนี่ยไม่มีเครื่องกรองเนี่ย มันจะเกิดปัญหาสุขภาพปอดในระยะยาวเนาะ ก็เลยแบบว่าคิดอยู่ว่าจะทำยังไง ก็พอดีนะคะ เหมาะนะคะ ตอนที่เขามีโปรโมชั่นแถมหม้อก็ไม่ได้ซื้อนะคะ แต่ว่าเราก็คิดในใจ แต่พอดี เราก็มีโอกาสได้สั่งเนาะ เดี๋ยวเรื่องก็จะให้ดูรูปลักษณ์เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแพ็กเกจที่เขาแพ็คมาอย่างดีเนาะ ก็ มีกันกระแทกอะไรแบบเนี้ย ก็น่ารักน่ารักเหมาะสำหรับพกพานะคะ คนที่ แบบว่า คนที่เขาแพ้ โอ้มันน่ารักมาก เดี๋ยวเรื่องก็จะยกออกมาเลยนะคะ ยกด้วยมือข้างเดียว ถ้าเครื่องใหญ่รุ่นเก่านี่คือ 11 กิโลนะ ขออนุญาตนะคะ ใช้ เท้าช่วย อันนี้ก็คือ ตัวเล็กๆเนาะโอ้น่ารัก เท่ากับเครื่องซักผ้าตัวเล็กๆเลยอะ ก็คงจะ ให้ลูกใช้นะคะ ราคาก็น่ารักนะคะ เราทอซื้อก็มีส่วนลดในตัวอยู่แล้ว ก็นี่เลย ก็ ถ้าใครมาพักที่บ้านเนาะ ก็ไม่ต้องยกขึ้นยกลงอะค่ะ ก็มีเครื่องครบทุกตัวเนาะ โดยเฉพาะถ้าห้องที่มีสุนัขอะค่ะ คือก็จะมีฝุ่นมีขนเขาจะสลัดขนใช่ไหมคะ ใครที่รักสุนัขมากๆนะคะ เอาหมาเข้าห้องนอนนะ แนะนำเลย คือนอกจากเราจะมี สัตว์เลี้ยงที่น่ารักคือไรฝุ่นนี่อยู่ตามผ้าปูอะไรเราทุกอย่างแล้วนี่ รอเข้าจมูกเราขี้ของไรฝุ่นเนาะ หมอนทำไมมันหนักขึ้นนะคะ มันมากินพวกน้ำลายอะไร ที่จากตัวเราเนาะ อันนี้ อเอื้องก็แนะนำเลยนะคะ ก็คงจะต้อง อันนี้มันต้องดึงออกใช่ไหม วิธีการนะคะ อันนี้คือ อะไรเนี่ย โอเค อ๋อ เนี่ย ก็คือว่า นี่เป็นแพ็กเกจของเขาเนาะ พ่อแม่พี่น้องครับ รอเรื่องไม่เป็นไร อันนี้ต้องได้ดึงออกแน่ๆล่ะ คิดว่า นี่เลย ถ้าเสียบปลั๊กแล้วก็คง โอเคนะครับ อันนี้ก็เอาออกไม่ยากนะคะ เพียงแต่เรากดลงนิดนึงเนาะ ก็ อ๋อ มันดีมากๆเลยนะ กรองกลิ่นมันอยู่ข้างในตัวใช่ไหมเนี่ย เปลี่ยนแพ็กเกจเดียวเลย โอเค โอเคนะครับ มอเตอร์ที่เขาใช้นะคะ มันจะเป็นกระแสตรง กระแสตรงเนี่ยจะประหยัดไฟฟ้าแล้วก็เงียบนะคะ นี่คือมอเตอร์ที่ใช้กับเครื่องบินนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อสเปคนะคะ เราหาอะไรของเทียบ ของเทียบบางอย่างอาจจะใช้ได้แต่คุณภาพนะคะ เราต้องเทียบเรื่องคุณภาพด้วย บางทีเราคิดว่าเรา ถูกกว่าอะไรแบบนี้พอเทียบสเปคแล้วอะค่ะ กลายเป็นเครื่องที่เราซื้ออาจจะถูกกว่านิดหน่อย แต่หารออกมาแล้ว สเปคอาจจะ เท่ากับราคา 300 900 อะไรแบบนี้ก็ อันนี้ก็คือ ต้องดูให้โอเคนะคะ พอดีหมดเวลา <laughs> ก็ขอแชร์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อสุขภาพปอดที่ดีของเรานะคะ